วิธีปิดหรือเปิดจอในแชท Messenger ทำง่ายๆ แตะที่แอปแชท Messenger แตะที่แชทเพื่อน เราก็แตะที่ไอคอนโทรปกตินะครับ ระหว่างโทรหรือพูดคุย ถ้าเราแตะย้อนกลับ หรือไปที่หน้าจอมือถือก็จะขึ้นจอแชทขึ้นมาแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการขึ้นมาให้แตะที่จอแชทหนึ่งครั้ง แตะไอคอนตั้งค่า อนุญาตการแสดงภาพซ้อนภาพให้เราเลื่อนปิด จอแชทก็จะไม่ขึ้นแสดงระหว่างที่เราพูดคุยนะครับ แต่ถ้าต้องการให้แสดงแตะที่การตั้งค่ามือถือ แล้วแตะที่แอป แตะที่การจัดการแอป ต่อไปแตะที่แอป แชท Messenger ล่างสุดแตะที่การแสดงภาพซ้อนภาพ ให้เราเลื่อนเปิดปุ่ม จอแชทก็จะขึ้นมาปกติระหว่างที่เราพูดคุยนะครับ ทำง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ